สมาคมบาริสต้าไทยร่วมกับมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตร และหน่วยบริหารและจัดการทุนด้านการพัฒนาระดับพื้นที่หรือบพท จัดงานสัมมนา SCA Educator Summit ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยสมาคมกาแฟพิเศษหรือ SCA ครั้งแรกในไทย มุ่งเสริมทักษะให้ SCA Trainer ทั่วโลก
จริงๆประเทศไทยเนี่ยมีสมาคมที่เกี่ยวข้องกาแฟจำนวนมากนะฮะสมาคมบาริสต้าจะเป็นสมาคมที่ มุ่งเน้น ในการพัฒนาศักยภาพ บุคลากรที่ประกอบวิชาชีพกาแฟในประเทศไทย ทางสมาคมได้ร่วมกับสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพภายใต้การกำกับของสำนักนายกนะได้กำหนดมาตรฐานวิชาชีพ บาริสต้าของประเทศไทย นะเพราะฉะนั้นจึงเกิดความร่วมมือที่จะจัดตั้งโครงการศูนย์สอนและศูนย์สอบ นะครับโดย อยู่ระหว่างการดำเนินการความร่วมมือกับทางมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตรและในขณะเดียวกันเนื่องจากว่าทางผมเป็นกรรมการของสมาพันธ์กาแฟอาเซียนผมก็ยกระดับให้ศูนย์นี้เป็นศูนย์ของอาเซียนด้วย
เนื่องจากว่าในปัจจุบันนี้ อาชีพบาริสต้าที่จะได้รับการรับรองหรือได้รับ certificate เนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญเพราะว่าจะช่วยเพิ่มรายได้ให้กับ ผู้ที่เป็นบาริสต้านะฮะ เพราะนั้นเนี่ยทางเราก็เลยเล็งเห็นความสำคัญก็ร่วมมือกับทางสมาคมบาริสต้าแห่งประเทศไทยนะฮะเพื่อที่จะได้เป็น ศูนย์ในการอบรมให้กับผู้ที่สนใจที่จะเป็นบาริสต้านะก็ได้รับ certificate ที่สามารถไปทำงานได้ แล้วก็น่าจะช่วยเพิ่ม ค่าค่าแรงพูดง่ายๆนะฮะได้ได้สูงขึ้นนะครับ
บพทเราก็เห็นว่าการเจริญเติบโตของกาแฟไทยเนี่ยก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการผลักดันเราทำสู่อุตสาหกรรมครับ เพราะฉะนั้นจะจะไปไปมามาแล้วกาแฟก็วันหนึ่งเนี่ยคนไทยคนไทยเองก็จะดื่มได้ประมาณ สองถึงสาม แก้วด้วยกันณณวันนี้นะครับ แล้วก็เห็นความเจริญเติบโตที่ Marketing Market Size เนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ทางบวทเองก็ตั้ง เอส ไอ อี ขึ้นมา เพื่อที่จะทำให้การทุก value chain จะเป็นการแบ่งปันนะครับ ก็ทุกคนจะได้การ sharing ที่เป็นธรรมนะครับ
Simultaneously, we organize events like Expo in the U S, the World of Coffee in Europe, in Middle East, in Asia, and starting twenty twenty-six, we're gonna be having World of Coffee in Central America. And simultaneously, we organize the World Coffee Competitions, like the World Barista Championship, Latte Art Championship, Coffee in Good Spirits, Roasting, Brewers Cup, and Cup Tasters.